โยสวัสดีครับพวกผมโอเมก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วที่เราไปทำสีที่ King Power มาใช่ไหมหลังจากจบงาน King Power ก็คือเมื่อวานเนาะแล้วก็วันเนี้ยก็มาเข้าหน้างานที่นี่ต่อเนี่ยทำประตูนี้แต่ยากมากสำหรับงานนี้ก็อยู่แถวถนนสุขุมวิทตรงข้ามกับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดแยกอโศกนี่เลยครับที่ตึกไทม์สแควร์เนี้ยเขาจะเปิดเป็นผับชื่อว่าฮาเลมฮาเลมอะไรสักอย่างเนี่ยสไตล์แบบ subway นิวยอร์กก็เนี่ยตรงนี้ที่ทำอยู่ก็คือเป็นโลโก้ของร้านซึ่งต้องการความเป๊ะมากเพราะนะผมก็จะตัดสติกเกอร์มาเป็นบล็อกแล้วก็กำลังไล่แปะอยู่ความยากมันก็คือเนี่ย มันเป็นประตูม้วนใช่ไหมมันจะมีแบบร่องๆอย่างเงี้ยต้องแปะเข้าร่องด้วยไม่งั้นมันจะงานจะไม่ค่อยเนี้ยบได้เนี้ยบมากสุดแค่ไหนก็คงแค่นั้นเนอะนอกจากนี้ยังมีนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ตรงนี้เลยนะทั้งเวิร์กนี่เลยนะเนี่ยรอบเลย ตรงนี้เขาก็จะให้ผมพ่น graffiti ตอนนี้เสนอราคาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ารอสรุปว่าจะผ่านไม่ผ่านแล้วก็มีข้างในร้านอีกนิดหน่อยแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีตรงนี้ด้วยนี่ข้างๆนี่ผนังนี้ นะ แล้วก็ผนังด้านนี้นี่ผนังยาวนี่เลยทำทั้งหมดนี่เลยนะพื้นที่รวมๆประมาณร้อยกว่าตารางเมตรและเห็นบอกว่าจะเร่งเปิดมากแต่ผมว่าไม่ทันหรอกวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดแล้วเขาบอกเขาจะเปิดวันที่สามสิบซึ่งข้างในก็ยังต่อเติมอยู่เนอะแล้วก็ส่วนของผมเองที่จะทำ graffiti เนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm ยังไม่ได้มัดจำอะไรแค่เสนอราคาไปก็กว่าจะออกแบบกว่าจะรีผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าทันในส่วนของผมนะแต่ส่วนตกแต่งอื่นอันนี้ไม่แน่ใจอืมก็เนี่ยเดี๋ยวไปลุยงานกันดีกว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยสี่ทุ่มกว่าแล้วไปครับ โยโอเคเสร็จร้อยแล้วครับนี่ข้างหลังผม ไง โห เชี่ยใช้เวลาไปหกชั่วโมงผมมาถึงนี่ตอนสามทุ่มกว่าจะคุยงานกว่าจะอะไรเสร็จประมาณห้าทุ่ม เออกว่าจะเคลียร์แบบเคลียร์ว่าทำอะไรตรงไหนเนาะกว่าจะคุยรายละเอียดรู้เรื่องเนาะ ก็ตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วเสร็จเรียบร้อยโห สุดยอด ก็อย่างที่ผมบอกว่างานมันไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ามันละเอียดมันต้องแปะสติ๊กเกอร์ตลอดแล้วก็ พ่นให้มันชัดเจนอ่ะคมอ่ะอืมแล้วก็ที่ผมบอกนะรอบๆร้านภายนอกภายในที่เขาจะพ่นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสรุปจะได้พ่นหรือเปล่าเออใกล้จะปีใหม่แล้วเร่งงานเลยตอนนี้ก็ไม่รู้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปแค่ตรงนี้แหละครับก็เหมือนเดิมใครที่สนใจงานก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ราคาอะไรแบบไหนก็ว่าไปตามรายละเอียดนะขนาดเล็กใหญ่ สถานที่ใกล้ไกล รายละเอียดเยอะน้อยราคาไม่เท่ากันหรือว่าใครสนใจสอบถามเทคนิคการพ่นสีสเปรย์ซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็มาดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวหรือว่าจะพาไปดูผมทำงานที่ไหน โอเคถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย